นวัตกรรมของประเภทนี้เหมาะสมมากสำหรับ SME ที่มีจุดอ่อนในด้านการรวมเทคโนโลยี การขาดแคลนพนักงานด้านเทคโนโลยี มีเงินทุนน้อย และมีเครื่องมือทดลองที่ล้าหลัง นวัตกรรมรูปแบบนี้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงความเสี่ยงของความล้มเหลวของการพัฒนาได้ แต่ช่วยชดเชยข้อเสียของ SME ในเรื่องของการขาดแคลนความสามารถด้านเทคนิคได้ รูปแบบที่ 3 รูปแบบการสืบเนื่องกันของนวัตกรรมทางเทคโนโลยี รูปแบบการสืบเนื่องกันของนวัตกรรมทางเทคโนโลยี กล่าวถึงกระบวนการปรับปรุงเทคโนโลยีตามประเพณี และพัฒนาไปสู่เทคโนโลยียุคใหม่ ต้นแบบของนวัตกรรมประเภทนี้ สามารถรักษาให้คงอยู่ไว้ได้อย่างต่อเนื่อง และสร้างการใช้งานอย่างเต็มรูปแบบของเทคโนโลยี เครื่องมือและความลดความยุ่งยาก ซึ่งสามารถลดความเสี่ยงทางด้านการเงิน ของนวัตกรรมทางเทคโนโลยีได้ ในขณะเดียวกัน เนื่องจากความสำเร็จจากเทคโนโลยีเก่าๆ สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ สามารถช่วยลดความเสี่ยงทางด้านเทคนิค ความเสี่ยงทางด้านการตลาด ความเสี่ยงทางด้านกฎหมายของนวัตกรรมทางเทคโนโลยีได้ รูปแบบที่ 4 ก็คือรูปแบบการไล่ตามของนวัตกรรมทางเทคโนโลยี สาระสำคัญของรูปแบบการไล่ตามก็คือ ทางสุดท้ายของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ที่จะเลียนแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ให้ทันกับผู้นำทางเทคโนโลยีให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อที่จะได้ส่วนแบ่งของตลาดที่ระดับต้นทุนในการพัฒนาที่ต่ำที่สุด สำหรับ SME มีการสำรวจและการพัฒนาความชำนาญที่แน่นอน แต่การขาดแคลนเงินทุน และการไม่ต้องการแบกรับความเสี่ยงของการเริ่มต้นตั้งธุรกิจใหม่ SME ที่นำรูปแบบนี้ไปใช้ควรที่จะทำงานและศึกษาอย่างมากบนความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ พยายามที่จะคิดค้นหาข้อผิดพลาดของผลิตภัณฑ์อื่น ๆ รูปแบบที่ 5 เป็นรูปแบบสุดท้าย ก็คือรูปแบบของการประสานความร่วมมือกันของนวัตกรรมทางเทคโนโลยี การร่วมมือกันทางด้านนวัตกรรมจะทำให้ SME สามารถเข้าสู่เทคโนโลยีที่หลากหลายกว่า และทรัพยากรในการลงทุน ซึ่งจะทำให้ SME สามารถควบคุมอุปสรรคและวิกฤตต่างๆ ที่ผู้ประกอบการแต่ละคนจะต้องเผชิญ ลดความเสี่ยงทางด้านการลงทุน ลดวงจรการพัฒนาด้านเทคโนโลยีให้สั้นลง และทำให้ความสามารถนวัตกรรมทางเทคโนโลยีของพวกเขาเข้มแข็งขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งในการประสานความร่วมมือกันสามารถทำได้ทั้งในแนวดิ่งและแนวราบ เรามาดูในแบบแนวดิ่งกันก่อนนะคะ ในแบบแนวดิ่งหมายถึงการร่วมมือกันกับสถาบันวิทยาลัยและมหาวิทยาลัย เพื่อดำเนินการร่วมมือวิจัยในการเร่งให้เกิดการตั้งอุตสาหกรรมเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้ประสบความสำเร็จ ต่อไปในแบบแนวราบก็คือ การร่วมมือกับ SME อื่น ๆ เพื่อก่อตั้งองค์กรที่ให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินในการวิจัยและพัฒนา ซึ่งพวกเขาสามารถลดความเสี่ยงและแบ่งปันผลกำไรซึ่งกันและกันได้ ทางเลือกของรูปแบบนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่มีความแตกต่างในระดับของการพัฒนาของ SME ธุรกิจ SME จะมีความพอเหมาะเหมาะสม ถ้าหากมีการนำรูปแบบของนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่แตกต่างกันมาใช้ในระดับของการพัฒนาที่แตกต่างกัน ในเร็ววันนี้ ธุรกิจ SME สามารถเลือกรูปแบบการประสานความร่วมมือกับผู้ประกอบการอื่นหรือสถาบันวิจัยอื่น เพื่อรักษาทรัพยากรมนุษย์ ทรัพยากรที่เป็นวัสดุและทรัพยากร การเงินไว้ และหลังจากนั้นก็จะลดความเสี่ยงลงในระดับขั้นที่กำลังเจริญเติบโต ในระดับขั้นที่กำลังเจริญเติบโต ตั้งแต่ SME ทำการรวบรวม พวกเขาสามารถเลือกรูปแบบการไล่ตาม รูปแบบที่ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใคร และรูปแบบที่มีความลับต่อเนื่องกันของนวัตกรรมทางเทคโนโลยีได้ ในระดับขั้นที่เจริญเติบโตเต็มที่ SME สามารถเลือกกลยุทธ์ที่เป็นผู้นำบนนวัตกรรมที่มีความอิสระ ในระดับขั้นถดถอย SME ควรดำเนินงานพื้นฐานของนวัตกรรมบนรูปแบบ การสืบเนื่องกัน เรามาดูการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางด้านนวัตกรรมทางเทคโนโลยีของ SME ในประเทศจีนกันนะคะ จากการกล่าวถึงพลังงานในการขับเคลื่อนของนวัตกรรมทางเทคโนโลยี SME ในประเทศจีน ได้รับการสนับสนุนจากช่องทางดังต่อไปนี้นะคะ A บทบาทของผู้นำของตลาดเทคโนโลยีนวัตกรรม B การสนับสนุนจากรัฐบาลของเทคโนโลยีนวัตกรรม C การสนับสนุนจากผู้ประกอบการของเทคโนโลยีนวัตกรรม D บทบาทของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเทคโนโลยีนวัตกรรม E บทบาท หน้าที่ของสิ่งกระตุ้นของวิธีการจัดการสถาบันภายในของผู้ประกอบการนวัตกรรมทางเทคโนโลยี เรามาดูบทบาทแรกกันก่อนนะคะ คือบทบาท A บทบาท A คือบทบาทของผู้นำทางด้านตลาดเทคโนโลยีนวัตกรรม ผลกระทบซึ่งตลาดมีต่อนวัตกรรมทางเทคโนโลยีของ SME ประกอบด้วย2อย่างคือ พลังการดึงดูดความต้องการ ซื้อของตลาด และพลังการผลักจากการแข่งขันของตลาด ความต้องการซื้อของตลาดจะเป็นตัวล่อให้วิสาหกิจทำให้การเปลี่ยนแปลง แต่การแข่งขันในตลาดจะเป็นตัวบีบบังคับให้พวกเขา กุญแจสำคัญที่จะเล่นบทบาทของผู้นำคือการสนับสนุน SME มีคุณสมบัติเข้าสู่ตลาดได้ ซึ่งพวกเขาสามารถสร้างปฏิกิริยาที่สำคัญต่อสัญญาณของตลาด และกำไร ที่อาจเกิดขึ้นของนวัตกรรมทางเทคโนโลยี และช่วงเวลาวิกฤตของความอยู่รอด และการพัฒนาสามารถ มาได้จากการขับเคลื่อนของธุรกิจ SME เพื่อการพัฒนา